ครับตาอี๊ดพาเที่ยวครับ วันนี้จะพามาเดินตลาดสระสี่เหลี่ยมวันอาทิตย์นะครับผม ฝั่งนี้จะเป็นด้านส้มหวานๆครับสี่โลร้อย ครับ เห็ดครับเห็ด เห็ดนางฟ้า
ไฟผูกแขนแทนของขวัญ กระถินขึ้นที่ทักเอาเมียฟ้าทรงพิเศษคุณแม่เจ้าภาพแม่ใจดีค่ะ
เฟรนช์ฟรายครับ ไก่อะไรเนี่ยนี่
ชีสบอลค่ะ
อืมไก่
ชีสบอลเย็น
ครับ น่ากินครับ มานะครับตลาดนัดวันอาทิตย์ครับ โอ้ทอดร้อนๆเลยครับ
ตอนละละ
งานกินดองของแฟนหยิบไปผูกแขนให้แทนของขวัญ
กะหล่ำกะหล่ำ โอ้มีตัวใหญ่
ผูกให้คู่บ่าวสาวภูมิใจเราแทบจะขาดโม
ผักบ้านครับ แหมผักกาดไหม
คำเอ่ยว่าดังรับขวัญ
ตัวอัว
เหมือนคนจวนส่วนเสสิ้นใจ
ขนมปังครับ
อายเป็นเจ้าน้ำตาความรักหมดค่า
ห้าบาท
จะทำจะได้
มีหลายหน้าหลายไส้ครับ
แค่ก็มาเต็มงานอายเพื่อนบ้านเราก็แสนอาย
ซูชิเสร็จยัง
เขารู้ว่าเป็นอย่างไร
อืม
แฟนเราเปลี่ยนใจผูกแขนแต่งงาน
ครับ จ้าอะไรจ้าวันนี้เนี่ยโอ้แหนม
กันไปทั่วก็หัวเพื่อนทางการแต่งงานส่วนบางนั้นก็ยอมรับกันไปด้วยดีแค่อดทนต่อกัน
ยำแหนมครับ มาแล้วครับชุดเท่าไหร่เนี่ย ห้าสิบบาทโอ้ไม่แพงครับ
วันที่เขาออกมาฝันก้อนไทยวันที่เขาออกมาฝันก้อนไทยหัวบ่ได้ทางไทยโอ้โหงามโอ้ที่มาแฟนเขาไปหักไอหัก
น่ากินมากครับ ตลาดนัดวันอาทิตย์นะครับผม ฝั่งนี้ก็ ผักบ้านครับพื้นๆสวัสดีครับ
น้อง ผูกแขนแฟนเก่าให้เป็นของ
จ้า บ้านครับนี่พริกหอมกระเทียมพริกแห้งพริกแกง
บัดเดินที่ไอ้ส่งมา
หอมแดงครับหัวใหญ่ๆ
รู้ไหมว่าเสียใจ
ครับ ปลาป่นพริกผง
น้ำช้างหลังลงให้พี่
ข้าวมันไก่
แขกคนนี้เปื้อนด้วยน้ำตา
โอ้ นี่ครับสับให้เห็นเลยครับ
จากก่อนได้
ไก่ทอดไก่ต้ม กำลังเรียงครับจัดเรียง
ลาก่อนได้ลาแล้ว
นี่หัวขายไหมเนาะต้มยำเนาะ
เหมือนคำยายเราไม่มีค่า
จ้ะ มาใหม่ๆค่ะ
กินมาก
ฝ่ายผูกแขนมองเปื้อนน้ำตา
ครับ
หยดคำลาวิวาคนโน
มาแล้วครับวางแล้วนี่
น้ำใจเต็มเลย
ถังแตกครับถังเงินถังทอง
แต่ว่าฝันไอทั้งสอง
ขนมเบื้อง
น้องนี่แอบฝันอดีตนี่น้ำมันห่างกันเพียงใด ฟ้ เพื่อแค่
เขารับมากิโลละ แปดสิบเก้าสิบบาท
สวัสดีครับอาจารย์
ค่ะ
ข้าวตังมาอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ ค่ะ
น้ำส้มคั้นสดครับ
มีน้ำข้าวโพดด้วยนะคะ
น้ำสับปะรด ครับเก๊กฮวยมี น้ำอ้อยมีครับ ฝั่งนี้จะเป็นปลาสดสด
ขอบคุณขอบคุณผู้ยอยอนก่อนซอยกัน
ปลาสดครับ
ค่ะ
เอาไม่เผาเลยวันนี้
วันนี้ไม่ได้เผาครับ
เหรออ๋อ ไก่บ้านครับไก่ใต้น้ำ
กระถินขึ้น
ต้มปลาไปให้แกว่ะ
โอ้กำลังชิมครับกำลังต้ม โอเคไหมพี่โอเคยัง ได้ ผักบ้านสดๆครับ
จ้าผักบ้านจ้า วันนี้มีสะเดาจืดด้วยจ้า
นี่จืดแท้ไหมน่ะ
จืดแท้เลยจืดอีหลีอีหลอ
นี่ เออ กำเท่าไหร่เนี่ย
ถ้าไม่จืดถ้ากำละสิบบาท
เนอะไม่แพงไม่แพงครับ
ถ้าไม่ถ้าถ้าขมไม่เอาตังค์
โอ้ครับผมไม่เอาตังค์ครับแม่ค้าบอก
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับ
มาอีกแล้วครับผักหอมกระเทียมพริกแห้งปลาป่น กุ้งสดสดเออจุดหนาเจด้วยเออยิ้มเบิ้งเถอะ
โอ้
อืม
ย
กุ้งสดสดครับ ถุงละร้อยสิบบาทครับไม่แพงเลยอันนี้ปลาทำมาแล้วครับพร้อมทอดเลยนี่ มีหอยจุ๊บมาด้วยนี่วันนี้ ถุงละสามสิบบาทโลนึงบ่นี่
โลหนึ่งขีด
โลโลขีดีอยู่น่ะแถมอีก โอ้แน่นอนแน่นอน วันอาทิตย์นะครับตลาดนัดสะสี่เหลี่ยมวันอาทิตย์ครับไก่สดๆครับ เครื่องในเท้า อก นี่จะเป็นด้านปลาส้มปลาไข่ไข่ปลา อันนี้สับปะรดภูแลป่ะเนี่ย
จ้าผู้เล็กอ่ะ
อืม น่ากินครับ กำลังปอกไหมค่ะกำลังปอก
นั่งปอกไปเรียกขายน้ำมันท่านบอกว่าปอกขายแล้วบอกว่าซื้อที่ตลาดนัด
อ๋อ
สามสิบไปกี่ทำกับ
แกง
แกงละ
แม้มีลาบอะไรด้านนั่นน่ะ
มีลาบหมูลาบปลา
แม่น่ากินเท่าหรอ ลาบปลาดุกเหรอ
ค่ะลาบปลาดุกค่ะ
เออด้วยครับทำมาเป็นกระมังใหญ่เลยเนี่ยนี่ลาบหมู มานะครับตลาดนัดวันอาทิตย์ครับ หมูส้มก็มี ของหวาน
หวานมีแต่มันเชื่อม
ลาดนานี่นี่
ด้านหน้ามีกรอบ
โอ้ อย่าลืมนะครับตลาดนัดวันอาทิตย์ครับ ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับตาอี๊ดพาเที่ยว ตรงนี้จะเป็นด้านรองเท้าครับกระเป๋าเครื่อง gift shop gift shop ครับ สวัสดีครับพี่
ครับผม
เออ รองเท้าครับขายถูกครับห้าสิบบาท เกงวอร์มมีครับถุงเท้า
ที่ยืนห้องให้คืนมาซาเกี่ยวเออ โอ้ยนอนไอ้นอนไอ้ไอ้อ่อนอ่อนเสียงบอลว่าหน้าเป็นเวลาอะไรเดือนออกมาไหลบึงคือเป็นการในนี้หน้านี่ให้คือเป็นการในนี้หน้านี่ให้
เออ กระเป๋าครับน้ำหอมแว่นตาสวยๆ ฝั่งนี้ครับเป็นกระเป๋าเป็นน้ำหอม เสื้อผ้าสวยๆครับฝั่งนี้ครับ เกงนอกเกงใน
ขายได้ก็พอ
สวัสดีจ้าเจ๊
จ้าสวัสดีค่ะ
นี่แม่จนใหญ่เลยเนาะมาค่ำครับเกาะไปขายดีมาเช้านี่จังว่า
ขายดีค่ะ
เออนี่รู้ว่ามาก็เลี้ยงใหญ่ลุ่มเลงเลย
มาเที่ยวได้ด้วยค่ะที่
ครับ
มาเลยมาเลยค่ะ
โอ้งามเนาะนี่เนาะ ตัวเท่าไรครับเนี่ย
อันนี้ร้อยยี่สิบค่
ร้อยยี่สิบค่ะ
นี่
ะ
จากร้อยห้าสิบนะคะลดค่ะ
ป๊อดไม่ขายถูกไวดูเถอะสวยครับผ้าไหมพรมอย่างดี
ขายถูกค่ะ ผ้านิ่มด้วยค่ะ
ครับนิ่ม สวัสดีครับพี่รูปละ เออโอ้พูดไม่ออกเลยวันนี้มาก็เมีย ถ้ามาคนเดียวจะปากดีครับคนนี้ ฝั่งนี้จะเป็นด้านอ่ากะละมังคุถังตะกร้า มีหลายอย่างครับปิ้งปูปิ้งปลาถ้วยชามมี ถุงมือถุงเท้าครับ ไหนพี่อะไรดีครับ
เอาเอาตามเอาก่อน
ครับผม น้ำยาล้างจานฝอยขัดหม้อครับ กะละมังคุถัง มัมมัมครับอันนี้ มัมชัยภูมิ สามอันร้อย
มัมเนยมัมหมูมัมเนื้อ
หมูย่างคอหมูย่างครับ นี่ก็เนื้อย่างเหมือนเดิมโอ้ขายใส่ปีใหม่พอดีเนาะ อย่าหยุดเด้อ ปีใหม่จะขายดีนะ ผักบัวจิ๋ว
ดีค่ะ ขนมหวานค่ะ
ครับ หวานเจี๊ยบชื่นใจ เข้าไปดูยังเห็นเองยังเข้าไป YouTube ยัง
เข้าไปติดตามแล้ว
นี่ขอบคุณมาก
จ้าสี่ตูสิบบาทค่ะ
จ้า
สิบบาท
ตรงนี้จะเป็นด้านผักบ้านๆครับพริก พริกแกงตำเองปลาป่น พุทราสามรส นี่ อ๋อมะพร้าวปั่นมาอีกแล้ว
เอาปั่นมาเลยครับ
โอ้
สดๆใหม่ๆนะครับ
นี่แม่
หอมเย็นชื่นใจเลยจ้า
จะเกี่ยวเนาะพี่เนาะ จะเกี่ยวคือจะหวานชื่นใจดี
ตูดใหญ่สิบบาทครับพี่ผม
หอมเย็นชื่นใจเลยนะจ้า
จับเลยครับ
ครับ วันนี้เอาเจมานั่งคิดตังเลย
จับหมดเลยพี่ผม
สวัสดีครับเฮีย
ได้ทุกอย่าง
ของหวานปึงปัง
เอาสวัสดีครับผม จ้า
อืมน่ากินมากครับ
วันนี้วันอาทิตย์ครับ
ครับวันอาทิตย์นะครับ
ของพี่ผมสี่สิบทอนหกสิบค่ะ
สาคูกะทิ
พอห้าบาทบ่
ช่องสิงคโปร์
ห้าบาทครับยายจ๋า
หนังไก่
ตูดใหญ่สิบบาทจ้าจับเลยครับ
ไก่ทอดครับ
จับเลย
ตรงนี้ก็จะเป็นด้านรางวัลที่หนึ่ง ผักสดๆ โอ้ประกาศขาวไหม หัวทะเลเจน
หัวยี่สิบบาท
นี่นี่ยังใหญ่กระลำ สลัดครับน่ากินมาก บุ้งเมฆสวนแต่ขนาดดอกเนาะ ว่าจริงอ่ะ เข้าไปดูตัวเองหน่อยเขาให้ยังเข้าไป YouTube ดูหน่อยเร็ว
ไม่ต้องเข้าไปขึ้นเลยแหละ
เออ อันนี้ด้านต้มยำไก่ ทำสดๆเลยครับ ยำมาม่ายำหมูยอ ประเภทยำครับฝั่งนี้น่ากินมาก อย่าลืมนะครับตลาดนัดวันอาทิตย์สระสี่เหลี่ยม ฝั่งนี้ก็น้ำอ้อยสด น้ำอ้อยสด สวัสดีจ้าแม่ค้า
สวัสดีค่ะ
ครับ
ขวดละสิบบาทเลยค่ะ
โอ้น่ากินครับนี่ทำสดๆเลย
ขายสดๆเลยค่ะ
ครับ สิบบาทนี่คั้นให้ดูเลย
ค่ะ
ครับ ดูครับเดินนะคอแห้งก็มานะครับ น้ำหวาน น้ำอ้อย อันนี้เปิดแก๊สยังนี่ เออนี่สิหุยห้วนเลยนี่ ชิ้นครับเม็ดละบาท ฝั่งนี้จะเป็นลูกชิ้นปิ้งเอาจะไม่เอาน้ำลงเหรอ
ค่ะยังค่ะ
โอ้แสดงแสดงว่ามาช้า
กำลังเปิดกำลังเปิด จ้ามาช้าค่ะ
ครับโอ้โหเอาเร่งมือใหญ่เลย
ดีกว่าไม่มา
อย่าลืมนะครับตลาดนัดวันอาทิตย์ครับสระสี่เหลี่ยม สินค้าเยอะแยะมากมาย ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ ตาอี๊ดพาเที่ยว ไหนดีจ้า รางวัลที่หนึ่ง
คือช่องครับเป็นผลงานเพลงดาวคำขอครับ เมืองกลางปันป่า กับฝ่ายทางอีสาน คือพ่อตา
พี่น้องเดินเยอะครับ
ที่อยู่บ้านนา ป่านนี้เจ้า คือสินั่งน้อง
ครับซูชิครับ เอาไม่ทันอีกแล้ว ครับ อ่า
น้ำคนหับโดยแดด
อันนี้ขายดีเนาะ <laughs> หมูหมูครับ น่ากินมาก ลาบเป็ด อันนี้จะเป็นด้านขนมหวานขนมไทย
ไปขาย
ได้เลย <laughs> ขายดีก็เลยเดินเล่น <laughs> ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ตาอี๊ดพาเที่ยว
คือน้ำ
วงจรจะเป็นผักชีผัก กาดผักผลไม้นี่ครบเลย จะเป็นปลาเป็นกุ้งนะฮะ จะเป็นเนื้อหมูเนื้อวัว
ไก่สดๆครับ ขาน่องสะโพก
อาจจะเป็นไก่ชิคเก้นนี่
ตับตึน ปีก
นะครับ
ขายถูกครับ
คุณแม่จ่ายกับข้าวนี่คนละ
ขนมครกโบราณอร่อยดีครับ
ก็เต็มตะกร้าเลย
มาจ้า
ไอ้พอมาซื้อนี่ได้ปลาตัวเดียวกับเมื่อบานเลย
น่ากินมากครับ
เนาะขาตะไคร้ใบมะกรูดยังบ่ได้เลย
ตลาดนัดวันอาทิตย์นะครับมีโอกาสก็มาเดินชม
เออเป็นซื้อก็เป็นละ
สินค้าเราเยอะๆอันนี้จะเป็นด้านพิซซ่า
อ่ะมีเวลาก็มาคุณแม่ที่รัก
พิซซ่าครับโอ้ยน่ากินครับ
เออเสร็จภารกิจกลับจากไร่จากสวนแล้วเนาะ
นี่ครับ มีหลายหน้าครับ
เออนาเสร็จหมดแล้ว
สี่เก้าครับ
เออเห็ดหน้าเห็ดสามมือสละมือหนึ่งวานมือหนึ่งใส่ปุ๋ยมือหนึ่งเกี่ยวเรียบร้อย
ไก่บ้านสดสด
เออสมัย
ครับหอย
เออสมัยดาวเทียมละสมัยไอทีนะฮะ
หอยเชอรี่ครับ ไก่ต้มครับ ไก่บ้านต้ม
ครับ เออพี่น้องก็สบายไป
อันนี้จะเป็นห่อหมกไก่บ้านครับ
ผู้ใดได้ข่าวหลายๆก็เก็บไว้
โอ้บักหน้าแม่ลูกบักใหญ่เนาะ
เออครับ
เท่ากับนู่นน่ะ
ประเทศไทยเป็นครัวของโลกนะฮะ
คือวางใกล้บักข้าวเลย ตรงนี้จะเป็นด้านแมงทอด
ผลหมากรากไม้จะเป็นข้าวเป็นอ้อยเป็นอะไรโอ้
แมงนอด แมงทอดเจ๊ดาว
แมงทอดเจ๊ดาวครับ
ไม่ผู้ใดหรอกอีแม่
หนองหัวฟาน
ตลาดน้องแขม
แถวเล่าก็มีแต่ภูเขาเนาะ
ตลาดหนองแขม โอ้ น่ากินมาก
น่ากินมากเลย
ครับ
เล่าเนี่ยประเทศ
มีช้อนด้วยมีช้อน
ครับ
กัมพูชาก็เป็นแต่เห็ดแน่
อย่าลืมนะครับ ตลาดนัดวันอาทิตย์ครับ
ครับ
เออ เออ
ประเทศไทยนี่ภูมิลำเนาดีเหลือเกินอ่างกระทะเขาบอก
สินค้าเยอะแยะมากมาย
เออน้ำมันเทกใส่กระทะก็ต้องลงมาจูดก่อนเนาะ
ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับตาอี๊ดพาเที่ยวขอบคุณครับ